I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับผมนะนี่อยู่รายการเกมไลน์สกรีนนะครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวพี่แบงค์นะครับผม Snail Quickly นั่นเองนะแต่พี่แกตอนนี้ก็เล่นตะฮอนแล้วเนี่ย อ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นอักบูกันนะครับผมโหอักในตำนานเลยเนี่ย เติมเท่าไหร่นะลืมละพันกว่าหรือ 2,000 วะลืมแล้วนะครับผมที่มันได้30วันอะได้ฟรีอะ power 29คือต่างจาก e-sport แค่ความแม่นยำเพิ่มมา1ใช่ป่าวะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็กดแข่งใช้ได้ป่าวะ ไม่รู้อ่ะนะครับผมโอเคกระสุนมี40นัดน้อยเหมือนเดิม40นัด160โอเคครับโอเคเราไปดูในเกมดีกว่า
All right, let's move out.
เอาละครับผมตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะ ว้าโหยเขินๆเยอะเลยว่ะ แตกไปแล้วครับผม <laughs> จะสู้ได้ปะเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม โอ้โห มันโหดเยอะจริงแต่มันไม่มีโปรครับผมก็นะครับ แลกกับอย่างนี้หน่อย Come on ขอยิงบ้างขอยิงบ้าง โอ้ไม่ให้เรายิงเลยหนุ่ม ขอพยายามแป๊บครับผมไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหกระสุนหมดไวนะถ้าผมยิงเล่นทีนี้ไม่ได้เลยเนี่ยหมดแล้วเนี่ย เขาคนอ๋อคนยังเข้าไม่เยอะนะครับผม คนยังไม่เยอะ
Headshot. Triple kill.
โหปืนแรงใช้ได้ ปืนแรงหรือเขาเจ็บแล้ววะ <laughs> โอ้คนยังเข้าไม่หมดอ่ะ อะไรมา เอ้ยอย่า แน่แน่ แตกไปแล้ว โอ้โหแตกเลย อ๋อยังได้ครับผมได้ตัวหนึ่ง โอ้โหคนเขาขาด2คนว่ะ อะไรวะเล่นไม่เต็มเลย ไม่เป็นไรครับผมวันนี้เรามาเล่นอักปูให้ดูนะ โหแรงจริงครับปู
Double kill.
เอ้ยโอ้โหตาย โอ้ยไม่ตายวะ แย่ ไม่โดนเลยวะโอ้ แหวะ โอ้ห้องนี้โหดไปครับไม่ไหวผม โอ้โห3 ดาว เมื่อไหร่ผมจะยศ2 ดาวเนี่ย <laughs> โอ้ยเอ้ยโยมใจเย็น
Headshot. Protection.
โอ้โหตกใจ
Chain headshot.
โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ <laughs> โอ้ skill การยิงเป็นศูนย์นะผม โอ้ฝั่งนู้นโหดว่ะ เอ้ยแต่ที่หนึ่งเราเย่ยังมีคนแบกครับผมโชคดีไปผมเนี่ย วัดป้าหนุ่มวัดเป้าตัวไม่เต็มอ่ะวัดเป้าตัวไม่เต็มอ่ะโอ้โหสองคนเลย ผมนี่เก่งกับตัวอ้วนๆครับผม โอ้แต่ตัวอ้วนทั้งโปรเลยเยอะแยะเลยเนี่ย ไม่งั้นไปเล่นกับตัวอ้วนแล้ว โอ้ตายก่อน แย่ได้เว้ย อุ้ยสไนด์โอ้โหทำไมยิงเร็วจังวะ เมื่อกี้เพิ่งยิงผมไปนัดหนึ่งไม่เหรอ ยิงโคตรเร็วอ่ะ โอ้เริ่มตายเยอะแล้วแต่ก่อนเริ่มตายมาแล้ว
Headshot.
Come on ผมเดี๋ยวเผื่อมีคนถามตอบไปก่อนเลยกันอุยตายแก เล่นความไวเมาส์ เล่นอยู่ที่ 12 นะครับผม DPI 400 ของโซวี่ มุมมองตอนนี้ผมเล่น 80 แต่จริงๆเล่น 68 ครับผมเอ้ย 67 อันนี้มาให้ดูตัวปืนให้เห็นชัดๆไงเลยเล่น 80 เอ้ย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 หลอย เอ้ยตายแก โอ้เล่นอาร์ไม่เป็นจริงเลยผมเนี่ย <laughs> คุมยากๆไงไม่รู้อะ ขอลองเลย โอ้ยิงไม่ตรงเลย โอ้โหเบี้ยวอ่ะ ยิงไม่ตรงนะเนี่ย เฮ้ยเริ่มตรงแล้ว โอ้โหมันเข้ามาเลยเหรอวะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยขออีกทีขออีกที นะครับผม ตรงอยู่ตรงอยู่ มา Come on ไม่โดนเลย สักนัด อัดตัวแม่งเลยยิงหัวไม่ยิงอะ โอ้โห ยังได้ว่ะยังได้ตัวหนึ่ง โอ้โหฝั่งนู้นโหดว่ะ ดีนะฝั่งผมแบกไม่งั้น นี่แพ้ไปแล้วมั้งครับเนี่ย ผมนี่มาถ่วงทีม ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ยศดาวเกิดเลย นุ่ม จะยิงนุ่มให้กูยิงมั่ง ตายอีกแล้วอ่ะ โอ้โหตัวไม่เต็มดิ โอ้โดนยิงแล้วโอ้โหสไนแรงมากอ่ะ เลือดเลย23กวาดมาตายเลย เริ่มติดลบแล้วเริ่มติดลบแล้ว เฮ้ยเขาเริ่มบุกแล้วอ่ะ โอ้ยได้เว้ย
Headshot. Blue team win.
ฟุก โอเคครับผมก็จบไปนะเฮ้ยไม่ติดลบอ่ะสกอร์เท่ากัน <laughs> น่าเกลียดอยู่ดี โอเคครับผมก็ขอบคุณตัวพี่แบงค์ด้วยที่มาให้รีวิวในครั้งนี้นะครับAUG Blue สำหรับวันนี้เจอกันครับผม ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะ พอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่เลยครับ description ด้านล่างนี่เลยครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม